ไป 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 วิ่งเร็วๆ เออ วิ่งเร็ว โอ้ นิกกี้ทำเป็น เออ เออ วิ่ง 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 ดุ่ม เอา วิ่งใหม่แล้ว
ทำสั้นๆ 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 เออ เออ ทำสั้นๆ หนุ่ยไม่ต้องจับ อันนี้มันขึ้นแล้วนั่น
เอา วิ่งแล้ว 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 วิ่ง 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 โยโย่ โอ้ย ทำเป็น ทำเป็น วิ่ง วิ่ง วิ่ง
อย่าหยุด ถ้าหยุดมันก็ลง นั่น โอ้ย แต่ ทำดี เออ ทำดีอ่ะ นี่วิ่ง วิ่ง วิ่ง โอ้ย ตั้งเล่นไปหาว่าวเว้ย ขาดด้วย แล้ว
วิ่ง วิ่งใหม่สิ วิ่ง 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 เออ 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 เออ